สวัสดีครับคุณผู้ชม ถ้าผมถามว่า ใครคือมหาอำนาจทางการทหารที่น่าจับตามองที่สุดในโลกตอนนี้ หลายคนคงตอบว่าสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะนึกถึงจีน รัสเซีย หรือมหาอำนาจฝั่งยุโรป คำตอบเหล่านั้นไม่ผิดครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ในปี 2025 นี้ มียักษ์ใหญ่อีกตนหนึ่ง ที่กำลังตื่นจากการหลับใหล และกำลังขยับตัวเข้ามาใกล้หน้าบ้านเราแบบแนบชิด ชนิดที่หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกต ยักษ์ตนนี้คือเจ้าของกองทัพที่ทรงพลังเป็นอันดับ 4 ของโลก มีทหารประจำการเดินเท้ากว่า1,400,000 นาย มีงบประมาณกลาโหมมหาศาลติดท็อป 5 ของโลก และที่สำคัญที่สุดคือ เขากำลังเปลี่ยนสถานะตัวเองจากนักช็อปอาวุธตัวยง มาเป็นโรงงานผลิตอาวุธไฮเทค ที่พร้อมจะส่งออกไปทั่วโลก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงอินเดียครับ ปี 2025 นี้ไม่ใช่ปีธรรมดาสำหรับความสัมพันธ์ไทยอินเดียนะครับ แต่มันคือปีแห่งปรากฏการณ์ครับ ข้อมูลเชิงลึกที่ผมรวบรวมมาในวันนี้ ชี้ชัดเลยว่า กองทัพไทยและกองทัพอินเดียกำลังจับมือกันแน่นแฟ้นที่สุดในประวัติศาสตร์ทำไมต้องปีนี้ เขามาทำไมคำว่าหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เขาประกาศกันเปล่าๆเนี่ย มันมีความหมายยังไงกับชีวิตพวกเรา แล้วไอ้ข่าวลือเรื่องไทยจะซื้อขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ชื่อว่า BrahMos หรือ Bombs เนี่ย ตกลงมันจริงหรือมันมั่ว วันนี้นั่งลงสบายๆ แล้วฟังผมเล่าเรื่องราวยุทธการช้างศึก จับมือพญาคชสาร ฉบับเจาะลึกปี 2025 ให้ฟังครับ รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมองแผนที่โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Fangsabye เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรก เราต้องรู้จักเพื่อนใหม่คนนี้ให้ลึกซึ้งก่อนครับ ภาพจำของอินเดียในหัวคุณคืออะไร อาหารเครื่องเทศ หนังบอลิวูด หรือรถไฟที่มีคนเกาะเยอะๆ ลบภาพพวกนั้นออกไปก่อนนะครับ เพราะอินเดียเวอร์ชั่นปี 2025 ในมุมความมั่นคงคือของจริงครับ ข้อมูลล่าสุดปี 2025 จาก Global Firepower จัดให้อินเดียอยู่อันดับ 4 ของโลก เป็นรองแค่ 3 เทพอย่างสหรัฐ รัสเซียและจีนเท่านั้น ลองจินตนาการดูนะครับ งบประมาณกลาโหมของเขาพุ่งไปแตะ 93,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือตัวเลขที่มหาศาลมากนะครับ มันมากพอที่จะสร้างกองทัพที่ทันสมัยในภูมิภาคได้เลย แต่สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองอินเดียในปีนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือจำนวนคน 1.45 ล้านนายครับ แต่มันคือนโยบายที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อก่อน อินเดียคือลูกค้าเบอร์ต้นของโลก ซื้อไปหมดทุกค่าย ทั้งจากรัสเซีย จากฝรั่งเศส แต่รัฐบาลอินเดียยุคนี้บอกว่า พอแล้ว เราต้องพึ่งพาตนเอง ภายใต้นโยบายที่ชื่อว่าอัตมานิบาภารัตหรืออินเดียที่พึ่งพาตนเอง ผลลัพธ์คืออะไรครับ ปี 2025 อินเดียมีเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำ และหนึ่งในนั้นคือ INS Vikrant ที่ต่อเองในประเทศ เขามีเครื่องบินขับไล่ Tejas ที่สร้างเอง เขามีขีปนาวุธนิวเคลียร์ และมีโครงการอวกาศที่ไปดวงจันทร์มาแล้ว นี่คือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีที่น่าขนลุกครับ และเมื่อเขาผลิตของพวกนี้ได้เอง มันหมายถึงยังไงครับ มันหมายถึงว่าเขาพร้อมจะขาย และพร้อมจะสอนให้เพื่อนๆทำเป็นด้วย ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดที่ไทยเราเข้าไปมีบทบาท ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ และไทยกับอินเดียไปสนิทกับตอนไหน จริงๆ เราไม่ได้เพิ่งมารู้จักกันนะครับ เราจีบกันมานานแล้ว นโยบายต่างประเทศของเรามันเหมือนพรหมลิขิตครับ อินเดียมีนโยบาย Act East คือมุ่งหน้ามาทางตะวันออก ส่วนไทยเรามีนโยบาย Look West คือมองไปทางตะวันตก พอตะวันออกเจอตะวันตก จุดนัดพบมันก็คือประเทศไทยนี่แหละครับ ถ้าอยากจะเข้ามาค้าขายหรือมีอิทธิพลใน ASEAN เรามีความร่วมมือกันมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ อย่างการลาดตระเวนร่วมกันในทะเลอันดามัน หรือที่เรียกว่าคอ8เนี่ยทำกันมาตั้งแต่ปี 2005 ปีละ 2 ครั้ง ไม่เคยขาด แต่ทั้งหมดที่ผ่านมามันเป็นแค่ระดับคนรู้จักหรือเพื่อนบ้านที่ดีครับ จนกระทั่งมาถึงปี 2025 นี้แหละ ที่สถานะมันเปลี่ยน เหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2025 ครับจำไทม์ไลน์นี้ไว้ดีๆ เดือนนั้นนายกรัฐมนตรีของอินเดียนาย Narendra Modi บินลัดฟ้ามาเยือนกรุงเทพมหานครด้วยตัวเอง การมาครั้งนี้ไม่ใช่มาจับมือถ่ายรูปแล้วกลับ แต่มาเพื่อประกาศสิ่งที่เรียกว่า การยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic partnership คำนี้ฟังดูลิเกทางการทูตใช่ไหมครับ แต่ในทางความมั่นคงมันมีความหมายลึกซึ้งมากครับ เปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าเมื่อก่อนเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่เจอกันตามออฟฟิศ พอประกาศเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ปุ๊บ สถานะเรากลายเป็นเพื่อนตายทันทีครับ มันหมายความว่าเราไว้ใจกันถึงขั้นที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลลับกันได้ เราจะมีการตั้งวงคุยกันระดับสูงที่เรียกว่า strategic dialogue ระหว่างสภาความมั่นคงแห่งชาติของทั้งสองฝ่าย ลองนึกภาพดูนะครับ เบอร์ใหญ่สุดด้านความมั่นคงของไทยและอินเดีย มีสายตรงหากันเพื่อคุยเรื่องซีเรียสซีเรียสอย่างการก่อการร้ายข้ามชาติ หรือความปลอดภัยในมหาสมุทรอินเดีย เรื่องเหล่านี้คุยกับคนอื่นไม่ได้ แต่คุยกับหุ้นส่วนคนนี้ได้ครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญมากครับ แล้วพอการเมืองเขาไฟเขียวปุ๊บ ฝ่ายปฏิบัติการอย่างทหารก็ใส่เต็มทันทีครับ ในปี 2025 นี้ เราได้เห็นสัญญาณที่ดีผ่านการฝึกซ้อมรบที่ดุเดือดที่สุดครบทั้ง 3 เหล่าทัพ มาดูกันทีละทัพเลยครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่กองทัพบกกับรหัสการฝึกที่ชื่อว่าไมตรี ชื่อดูมุ้งมิ้งใช่ไหมครับ แต่เนื้อหาการฝึกปี 2025 นี่หนังคนละม้วน ปีนี้ทหารไทยบินไปฝึกที่อินเดียครับ แล้วโจทย์ที่เขาใช้ฝึกไม่ใช่การเดินป่าตั้งแคมป์ธรรมดา แต่หัวข้อคือการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายในเขตเมือง ทำไมต้องรบในเมืองครับ เพราะภัยคุกคามยุคใหม่มันไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว มันอยู่ในตึก ในเมืองที่มีคนพลุกพล่าน การที่อินเดียซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องการปราบผู้ก่อการร้ายมากเนี่ย ยอมเปิดค่ายสอนเทคนิคการรบแบบ close quarter battle ให้เรา นี่แสดงว่าเขาไว้ใจเรามาก และต้องการให้เรามีทักษะที่ทันสมัยที่สุด ต่อกันที่กองทัพเรือ อันนี้คือไฮไลท์ที่ผมชอบที่สุด เราคุยกันไปแล้วว่ามีการลาดตระเวนร่วมใช่ไหมครับ อันนั้นเหมือนตำรวจสายตรวจขับรถตรวจความเรียบร้อย แต่ในปี 2025 มันมีการฝึกอีกอันที่ชื่อว่า Ex-Ayutthaya Ex-Ayutthaya คุณผู้ชมฟังชื่อดีๆนะครับ อยุธยาของไทยกับอโยธยาของอินเดีย รากศัพท์เดียวกัน ความหมายเดียวกัน คือ เมืองที่ไม่แพ้พ่าย The Invincible การตั้งชื่อแบบนี้คือการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ทรงพลังมากครับ แล้วในทางปฏิบัติมันคือการยกระดับจากขับเรือตรวจการมาเป็นซ้อมรบเต็มรูปแบบ มีการยิงอาวุธจริง มีการป้องกันภัยทางอากาศ มีการฝึกกลยุทธ์ซับซ้อน นี่คือการบอกให้โลกรู้ว่า น่านน้ำฝั่งอันดามันซึ่งเป็นหลังบ้านของไทยและหน้าบ้านของอินเดีย เราสองคนช่วยกันดูแล ใครจะมาซ่าแถวนี้ต้องคิดหนักหน่อยนะครับ และสุดท้ายกองทัพอากาศกับรหัส Siam Bharat ปี 2025 เขามาฝึกกันที่พัทยาครับ เน้นเรื่องการช่วยเหลือให้ทางมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติ หรือ HADR ฟังดูอาจจะไม่บู๊ล้างผลาญเท่าทัพอื่น แต่สำคัญมากครับ เพราะภูมิภาคเราเจอภัยพิบัติบ่อยสึนามิเอยพายุเอยถ้าเกิดเหตุขึ้นมา เครื่องบินขนส่งของไทยและอินเดียต้องคุยกันรู้เรื่อง ต้องทำงานประสานกันได้ทันที การฝึกนี้คือการสร้างความคุ้นเคยที่ช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่คอการทหารและคนไทยหลายคนอยากรู้ที่สุด เรื่องอาวุธ ในปี 2025 ความสัมพันธ์ด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ มันก้าวกระโดดไปไกลมากครับ เมื่อปลายปี 2024 มีการประชุมสำคัญที่นิวเดลี ซึ่งฝ่ายไทยเราเดินเกมได้เฉียบขาดมากครับ เราไม่ได้ไปบอกเขาว่า ขอดูแคตตาล็อกหน่อยจะซื้อของ แต่เราเสนอโมเดลที่เรียกว่า Co-production หรือการร่วมผลิต นี่คือเรื่องใหญ่นะครับ มันเปลี่ยนสถานะเราจากผู้ซื้อเป็นหุ้นส่วนการผลิต ไทยเราบอกอินเดียว่า ระบบนิเวศอุตสาหกรรมทหารของคุณเจ๋งมาก เรามาจอยกันไหม ออกแบบร่วมกัน ผลิตร่วมกัน ซึ่งอินเดียที่กำลังอยากโชว์ของอยู่แล้วก็อ้าแขนรับทันที มีการตั้งคณะทำงานร่วมหรือ Joint Working Group ขึ้นมาเพื่อลุยเรื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วสินค้าตัวไหนล่ะ ที่เป็นตัวเต็งตลอดกาล แน่นอนครับ ชื่อที่มาแรงตลอดกาลคือ BrahMos หรือ Bombs ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงที่อินเดียพัฒนาร่วมกับรัสเซีย ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่เร็วและอันตรายที่สุดในโลก ช่วงปี 2024 มีดราม่าในอินเทอร์เน็ตครับ มีข่าวลือปล่อยออกมาว่า ไทยเทอินเดีย ยกเลิกดีลบราห์มอสแล้ว ผมขอใช้เวลาตรงนี้เคลียร์ชัดๆ เลยนะครับ จากข้อมูลเชิงลึกนั่นคือข่าวมั่วครับ สถานะที่จริงแล้วคือ กองทัพไทยยังคงให้ความสนใจอย่างมาก และอินเดียก็อยากขายให้เราใจจะขาด เพราะการขายอาวุธระดับยุทธศาสตร์แบบนี้ให้ใคร แปลว่าเขาต้องไว้ใจประเทศนั้นสุดๆ ทำไมไทยถึงสนใจครับ เพราะนี่คือการกระจายความเสี่ยงครับ ถ้าเราซื้อแต่อาวุธตะวันตก หรือซื้อแต่ของจีน วันหนึ่งถ้าทะเลาะกัน เราอาจจะโดนกักอะไหล่แต่การมีทางเลือกที่ 3 อย่างอินเดีย ที่เทคโนโลยีถึง ราคาคบหาได้ และพร้อมถ่ายทอดความรู้ให้ เป็นทางเลือกที่ฉลาดมากสำหรับยุทธศาสตร์กองทัพไทยครับ นอกจากบราห์มอสแล้ว ยังมีเครื่องบินขับไล่ Tejas ที่อินเดียกำลังเร่ขายทั่วโลก ซึ่งก็อาจจะเป็นม้ามืดในอนาคตของกองทัพอากาศไทยก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ บทสรุปของเรื่องราวในปี 2025 นี้คืออะไรครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมมองภาพกว้างแบบนี้ครับ โลกตอนนี้กำลังแบ่งขั้วชัดเจน มหาอำนาจเบอร์หนึ่งเบอร์สองหึมหึมใส่กันตลอดเวลา ประเทศไทยเราเป็นประเทศเล็ก ๆ ที่อยู่ตรงกลาง จะเลือกข้างไหนก็ลำบาก การที่ในปี 2025 เราดึงอินเดียเข้ามาเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบเต็มตัว มันคือการเดินหมากที่เหนือชั้นมากครับ Smart Move
เราได้เพื่อนที่แข็งแรงมาช่วยดูหลังบ้านฝั่งอันดามันทำให้เราโฟกัสหน้าบ้านฝั่งอ่าวไทยหรือทะเลจีนใต้ได้ง่ายขึ้น เราได้แหล่งเทคโนโลยีใหม่ที่พร้อมจะสอนให้เราทำเป็นไม่ใช่แค่ใช้เป็น เราสร้างสมดุลทางอำนาจโดยที่ไม่ต้องเอาตัวไปผูกติดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินไป ปี 2025 จึงไม่ใช่แค่ปีที่มีการฝึกทหารเยอะขึ้น แต่มันคือปีที่ไทยและอินเดียประกาศให้โลกรู้ว่า เราคือเพื่อนตายในภูมิภาค Indo-Pacific และเสียงฝีเท้าของช้างศึกที่เดินเคียงคู่กับพญาคชสารในครั้งนี้ จะดังก้องจนมหาอำนาจอื่นต้องหันมามองด้วยความเกรงใจครับ เรื่องราวความสัมพันธ์ระดับโลกมันสนุกและใกล้ตัวกว่าที่คิดใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าก้าวต่อไปของไทยควรจะเป็นยังไง เราควรจะร่วมทุนสร้างโรงงานผลิตโดรนกับอินเดียไหม หรือว่าควรจะจัดขีปนาวุธบราห์มอสมาเฝ้าชายฝั่งสักชุดดี ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ ผมอ่านทุกความเห็นแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจภาพการเมืองโลกและการทหารได้สนุกและง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบข้อมูลแน่น ๆ แต่ย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุด Exclusive ในคลิปหน้า และท้ายที่สุด ช่อง Fangsabye ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ